นายเจมส์พ่อหนุ่มมาดแมนหัวเขียวอึงลึงกำลังนอนอาบแดดโชว์หุ่นอันหล่อล่ำเซ็กซี่ของตนเองท่ามกลางแสงแดดเมืองไทย สี่สิบ องศาที่แสนจะร้อนระอุ เนื่องจากอยากจะโชว์ขี้ก้างอวดสาว นายเจมส์จึงยอมทน ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่มีสาวไหนเหลียวแลมองซักกะคนเดียว
โอ้ย ร้อนจังเลยเว้ยเฮ้ย นี่นอนอาบแดดมาจนผิวจะเกรียมอยู่แล้วนะเนี่ย ทำไมถึงไม่มีสาวไหนแลเหลียวเลยนะ เฮ้อ แบบนี้มันบ่แม่น มันบ่แม่นเลยเดะ
นายเจมส์พูดก่อนที่เขาจะตัดสินใจที่จะเลิกนอนอาบแดดโชว์ขี้ก้างของเขา และเดินลงน้ำอย่างมาดแมนแทนด้วยรอยยิ้มสะกดจิตกระตุ้นใจ เธอเธอดูนายคนนั้นสิ มั่นหน้ามั่นโหนกมากเลยนะแก ถึงกล้าย้อมผมสีเขียวแบบนั้นนะไม่ดูสภาพหนังหน้าตัวเองเลย นั่นดิแก ดูตลกเนาะ ส่วนนายเจมส์นั้น เมื่อมีสาวจ้องมองก็ได้แต่นึกในใจว่าตนเองนั้นคงจะหล่อมากสินะ สาวๆถึงพากันมองและยิ้มเขินอายในความหล่อของตน นายเจมส์แช่น้ำไปเรื่อยๆจนกระทั่งเย็นก็ไม่มีสาวไหนเหลียวมองเขาเลย จนเนื้อตัวเขาเปื่อยหมดก็บ่มีสาวเหลียวแลสักคน ดังนั้นนายเจมส์จึงกะที่จะเดินไปเปลี่ยนเสื้อผ้าและกลับบ้าน เพราะตอนนี้ที่สวนน้ำที่เขามาตั้งแต่เช้าก็เริ่มจะเย็นแล้ว คนอื่นก็เริ่มพากันทยอยกลับบ้านกันหมดแล้วด้วย แต่ในระหว่างที่นายเจมส์นั้นกำลังเดินไปเปลี่ยนเสื้อผ้า นายเจมส์ก็ได้ถูกลูกบักพร้าวตกใส่หัวจนล้มลงและสลบไปในทันทีข้างกอต้นไม้ เขานอนหัวทิ่มหัวตำไม่ได้สติอยู่ตรงนั้นจนค่ำ ในคืนนั้นเองนายเจมส์ตื่นขึ้นมาด้วยอาการมึนงงและเจ็บหัวเป็นอย่างมาก ก่อนที่เขาจะพบว่าตอนนี้มันก็เป็นเวลาค่ำมากแล้วนี่นา
โอ้ย บักพร้าวซั่ว บักงัว ที่อื่นมีให้ตกตั้งเยอะแยะก็ไม่มาตก มาตกใส่หัวคนหล่อแบบนี้ได้ยังไงกัน เกิดเสียโฉมขึ้นมาจะเฮ็ดจั่งใดน้อนี่น้อ
นายเจมส์พูดก่อนที่เขาจะลุกขึ้นและมองสังเกตเห็นว่าในสวนน้ำมีแสงไฟและมีกลิ่นหอมลอยมาแตะจมูกนายเจมส์ นายเจมส์จึงเดินไปและเขาก็ได้พบว่ามีซุ้มร้านขายไก่ย่างเปิดอยู่ แต่ก็น่าแปลกที่ก่อนหน้าตอนกลางวันไม่เห็นจะมีร้านขายไก่ย่างเลยนี่นา ไก่ย่างสักไม้บ่จ๊ะพี่จ๋า ทันทีที่นายเจมส์เห็นหญิงสาวสุดเอ็กซ์สุดเซ็กซี่สุดสวยในชุดบิกินี่ นายเจมส์ก็คิดดีไม่ได้เลยจริงๆ เขาจ้องมองเธออย่างบ้าคลั่งราวกับคนตกหลุมรักไม่มีผิด
ขอสักน่องก็ได้จ้ะสาวสวย
ได้จ้ะพี่รอสักครู่เด้อ เดี๋ยวน้องปิ้งไก่ย่างร้อนๆให้ถึงโต๊ะเลยจ้า นายเจมส์ก็ดูน้องปิ่นย่างไก่ไปพลางถามเธอไปด้วยว่าที่สวนน้ำนี้ตอนดึกไม่ปิดหรอ ทำไมถึงมีมาขายไก่ปิ้งเปิดอยู่ สาวปิ่นจึงบอกนายเจมส์ว่าเธอมาตั้งขายไก่แบบนี้เฉพาะช่วงวันเทศกาลตอนดึกเท่านั้น ขายให้เฉพาะลูกค้าที่มาปาร์ตี้ริมสระน้ำ ดื่มน้ำเก๊กฮวยกัน
เอ๊ะ แต่ว่าแต่งน้อยชิ้นแบบนี้อะ น้องปิ่นคนสวยไม่หนาวเหรอจ๊ะ
ไม่หนาวหรอกพี่ ร้อนขนาดนี้อะเอาอะไรมาหนาว สมัยนี้แม่ค้าก็ต้องแต่งแบบนี้กันทั้งนั้นแหละพี่ถึงเรียกลูกค้าได้ดี
นั่นสินะ แบบนี้ก็ดูน่ากินกว่าเยอะ เจริญหูเจริญตาจริงๆเว้ย
น้องปิ่นนำไก่ย่างและน้ำเก๊กฮวยไปให้นายเจมส์นั่งกินที่โต๊ะ ก่อนที่แม่สาวปิ่นแม่ค้าคนสวยนั้นจะกลับมาย่างไก่ต่อ นายเจมส์ก็ได้แต่มองในความขาวความสวยไม่วางตาเลย ก่อนที่จู่ๆนั้นจะมีเสียงมากระซิบข้างหูของนายเจมส์ขึ้นมาว่า แน่ๆ มองตรงไหนอยู่นะพ่อหนุ่ม
ก็น่ามองทุกตรงก็มองทุกตรงนั่นละ
ลามกนะเองน่ะ เมื่อนายเจมส์หันไปมองเสียงนั้น เขาก็ถึงกับสะดุ้งตกใจสุดตัว เมื่อพบว่าเสียงที่มาจากด้านหลังของเขานั้น มันคือพพผีนั่นเอง เฮ้ยพพพผี ช่วยด้วยจ้าแม่ค้าคนสวย ผีหลอกพี่เจมส์ผีเผลออะไรกันพี่ไม่มีหรอก แถวนี้มีแต่คนกันเองทั้งนั้นว้าสาวปิ่นทำเอานายเจมส์นั้นตกกระจายยิ่งกว่าเมื่อเธอถอดหัวตนเองไปย่างในเตาถ่านที่ย่างไก่ในตอนแรก มันช่างเป็นภาพที่น่ากลัวจนทำเอาเจมส์ตาเหลือกโพลงกันด้วยความตกกระจายรอก่อนนะคะพี่นี่ก็ใกล้จะเกรียมได้ที่แล้วแหละ <laughs> ผีสาวหัวเราะชอบใจ และหน้าอีกข้างของเธอนั้นก็ถูกย่างจนเกรียม ดูน่ากลัวมากเลยล่ะ ตอนที่เธอนั้นหันมายิ้มให้กับนายเจมส์ทำเอานายเจมส์นั้นตกใจมาก
ปะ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 ผีพี่เจมไม่เอาแล้วน่ากลัว
ก็ย่างสดๆแบบนี้ไงล่ะพี่ มันถึงได้น่ากิน ผีสาวพูดกับนายเจมส์ก่อนที่จะทำเอานายเจมส์นั้นตาเหลือกโพลงด้วยความตกใจ เพราะเธอนั้นดูน่ากลัวมาก นายเจมส์รีบวิ่งออกมาจากสวนน้ำในทันทีพลางคิดในใจว่านี่ตนคงจะเจอดีเข้าอีกแล้ว ไม่ว่าจะไปที่ไหนที่ไหนก็เจอแต่ผีตามหลอกหลอนแบบนี้ตลอดเลย
โอ้ยเนาะบักเจมเนาะบักเจมสาวดีๆมีไม่เคยจะมาชอบมีเสน่ห์กับผีตลอดเลยบักเจมเอ้ยดึงดูดแต่ผี ค่อยบอกเอาแล้วเด้อค่อยย่านผีจะมากินตับค่อยค่อยกลัวค่อยไปแล้วจ้าค่อยสิกลับบ้านค่อยสิบ่มาที่นี่อีกแล้ว
สุขสันต์วันสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ของไทยนะคะทุกคนขอให้มีความสุขกับการเล่นน้ำอย่างปลอดภัยนะคะ ใครที่เดินทางกลับต่างจังหวัดหรือออกต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางกันโดยสวัสดิภาพ แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงนะคะ สุขสันต์วันปีใหม่ไทยค่ะ Happy วันสงกรานต์ Day นะคะทุกคน